คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญประชุมเพื่อสรุปหลังรับฟังข้อเสนอการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญของสปช.โดยต้นเดือนมกราคมจะประชุมพิจารณายกร่างรัฐธรรมนูญทันทีหลังคณะกรรมการกฤษฎีกาพิจารณาเสร็จสิ้น นายคำนูณสิทธิสมานโฆษกคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเปิดเผยภายหลังการประชุมคณะกรรมาธิการยกร่างว่าจากการพิจารณาความเห็นและข้อเสนอแนะของสปช.ตลอด สาม วันที่ผ่านมามี สองร้อยสี่สิบหก ประเด็น ซึ่งในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก ธันวาคมจะประชุมเพื่อกำหนดแนวทางในการยกร่างรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตราส่งให้คณะกรรมการกฤษฎีกาไปพิจารณาถ้อยคำคำจำกัดความที่จะบัญญัติในรัฐธรรมนูญและวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คณะกรรมาธิการยกร่างจะประชุมเพื่อยกร่างรัฐธรรมนูญต่อทันที ส่วนกรณีการเลือกนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีโดยตรงไม่ได้เป็นการปิดกั้นแนวทางดังกล่าวเพียงชี้ให้เห็นถึงปัญหาที่จะตามมาเท่านั้น ขณะที่ประธานสนชและประธานสปชได้นัดหมายส่งความเห็นของทั้งสนชและสปชให้กับประธานกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญในบ่ายวันพรุ่งนี้และนายวีรกรานมุสิกพงศ์อดีตประธานแนวร่วมกลุ่มประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปชจะเข้าแสดงความเห็นประกอบยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ในวันพรุ่งนี้เช่นกัน